สวัสดีค่ะ หนูดีนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ศัพท์ภาษาจีนนะคะ ในการอวยพรปีใหม่ และการขออั่งเปาจากผู้ใหญ่ค่ะ และนี่คืออาจารย์อูนะคะ หรือว่าอูเหล่าซือแห่งโรงเรียนวานิสาค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คืออั่งเปา These are the หงเปา from China
อั่งเปา in Thai we call it อั่งเปา
ค่ะ
but in English, in Chinese we call it 红包。
หงเปา
Why is it called 红包? Because this red color, right? The red envelope, we call it 红包. But normally Chinese people doesn't care the color. Now they also produce the golden color. Normally gold color and red color are very popular. So 吴老师 prepare a lot of 红包 for Vanessa kids. So let's see what will happen tomorrow.
ค่ะ และนี่นะคะคืออั่งเปานะคะ ที่อาจารย์อูนะคะ ได้เตรียมมาให้เด็กๆโรงเรียนวานิสาและมันพิเศษมากด้วยนะคะ ก็คือนอกจากมีสีแดงและสีทองนะคะ ข้างในนี้นะคะ ก็มีธนบัตรจีนนะคะ ซึ่งอาจารย์นี้ได้เตรียมมาเลยเดี๋ยวให้อาจารย์หยิบให้ดูเลยค่ะ เรามาดูกันดีกว่านี่ค่ะ ก็ไม่ว่าจะสีแดงหรือสีทองไม่สำคัญเลยนะคะสำคัญว่ามันคือสิ่งที่อยู่ข้างใน เดี๋ยวมาดูกัน
我们看一看里面是什么。哇，这是真的钱啊， Real money from China. 吴老师
เป็นเงินจริงนะคะ
啊，吴老师 brought it from China and it's quite new.
นี่ก็จะเป็นเงินที่อาจารย์ของเรานะคะ ที่เตรียมมาให้เบบีที่โรงเรียนค่ะ จากประเทศจีนนะคะ แล้วก็ตามสไตล์ของชาวจีนนะคะ ก็คือตัวเลขเนี่ยค่ะ ก็จะเรียงกันด้วยนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ประโยคอวยพรภาษาจีนค่ะ แล้วหลังจากนั้นจะเป็นประโยคสำคัญประโยคเด็ดที่เราจะเอาไปพูดกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายในการขออั่งเปามาค่ะเชิญเลยค่ะ
OK，我们今天来学怎么要红包， How to get 红包 from your grandparents. <laughs> So maybe you will hear the kids speak this sentence at home. So just prepare your 红包 now. Okay, firstly, people will give you good wish to you, such as 恭喜发财。
เราจะต้องเริ่มจากการอวยพรก่อนนะคะ
Okay.
ประโยคเมื่อสักครู่นะคะกงฉีฟ้าใส
What I mean 恭喜发财？恭喜发财 means wish you will be rich in the new year.
แปลว่าอะไรคะ
So 恭喜发财 means a good wish for old people.
ค่ะ ประโยคนี้นะคะ ก็แปลเป็นไทยตรงตัวเลยว่า ขอให้รวย ขอให้รวยนะคะ
Okay, so what's next? So when we after the wish, we will get some real things from you. So the kid will say 红包，红包，拿来，拿来 means get this from you and come to me. 拿来，红包拿来。
หลังจากนั้นนะคะเบบีก็จะพูดประโยคว่าหงเป้าหนาไหล
拿来， right.
หงเป้าแปลว่าก็คืออั่งเปานี้นะคะหนาไหลก็คือเอามาเอามาเนาะ
So let's repeat it again. Let's see the full sentence now.
มา พูด ค่ะพูดพร้อมกันนะคะเชิญค่ะ
恭喜发财，
恭喜发财
红包拿来，
红包拿来
包拿来。 That's right.
อ่ะไหนลองพูดสิคะ
红包拿来，恭喜发财。
Pretty good.
嗯，真棒，真棒。
เพราะฉะนั้นนะคะก็สำคัญมากนะคะที่เด็กๆจะต้องอวยพรก่อนนะคะ แล้วจึงขออั่งเปามาจากผู้ใหญ่ค่ะ
嗯。
นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวขอให้ฝึกซ้อมกันนะคะ เราลองมาพูดตามอีกครั้งสุดท้ายค่ะ เชิญเหล่าซื้อทั้งประโยคเลยค่ะ
OK，跟我说呢，恭喜发财，红包拿来。
พูดตามเลยค่ะ
不打呢？恭喜发财，红包拿来。
โอเค
OK。
ดีมากเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่เตรียมตัวเลยนะคะ ว่าจะเจอประโยคนี้จากเบบีของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
恭喜发财，红包拿来，一定要人心色，吃饱又好呢，金秋小呢，红包拿，是包是，红包拿来，红包拿来，师傅电话卡，是八七红包拿来，恭喜发财，红包拿来。一三十一二三。